สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีจ๊อปูเยาวราชมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยกินเลยมาจากเยาวราชเลยนะเขาบอก
มาไกลจัง
ใช่มาจากเยาวราช
เขาหิ้วมาเหรอหรือว่าเขามาตั้งบูธ
เขามาตั้งบูธไม่ได้หิ้ว
อ๋อ โหถ้าหิ้วมาได้ยังไกลเลยนะ
หิ้วมาเยอะขนาดนี้คงหนัก ได้ใส่รถมา
โอเค ปาดถู มันคือมันยาวแท้
เอา ชิมสิ
ยาวมาก
ใหญ่ยาวอ่ะดูดิ
อุ้ยแท่งหนึ่งยังหนัก
นุ่ม
ทำไม
แทบไม่มีแป้ง
จ๊อปูของแท้เลยนะ
อร่อย
โอ้เขาท่า อยู่แถวบ้านก็กินแต่จ๊อปูที่มีแต่แป้ง
จะได้มันเย็นเนาะถ้าร้อนๆฟูๆพองๆอยู่อ่ะคุณผู้ชม
ทอดอีกรอบ
ใช่ กระทะเราไม่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> อันนี้ยาวใหญ่มาก ไม้เดียวอิ่ม ไม้เดียวจอดเลยเนี่ย
โอ้ไม้หนึ่งหนักมากเลยนะ แล้วเขาให้กินอย่างนี้หรือเปล่าทำมันยาวๆอ่ะ
แล้วแต่ นุ่ม ขนาดเย็นยังนุ่มอีก
นี่มีวุ้นเส้นข้างใน กับพริก น้ำจิ้มเขาดูไม่ค่อยแซ่บเนาะ
น้ำจิ้มหวาน
ใช่เป็นน้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้ม สูตรของเขาไง
มันเข้มดี
หักเลย แน่ติดแซ่บไปดิ
ปกติกินแบบ พวกของทอดอะไรเงี้ย พี่เกมชอบเอาน้ำจิ้มแบบเด็ดๆมา
เฮ้ย มองอีกแล้ว ลูกน้องมองอีกแล้ว ลูกน้องคอยนี่เอา
อันนี้ไม่มองนะ ตัวนี้จะเอาบนถาดเลย <laughs> มันตัวสูง ใจเย็นรอกัน <laughs>
แบ่ง คุณผู้ชม มาช่วยผมกินหน่อยครับ มันใหญ่ยาวมากเลย ไม้เดียวอิ่มเลยอะ เอามาตั้ง 4 ไม้ 1 2 3 4 5 ไม้
มันแน่นมากเลยนะ ดูดิ แทบไม่มีแป้ง
จ๊อปูเขาใช้ปูอะไรทำไม่รู้นะ
ปูม้าแหละมั้ง
ให้ปูนาหรือเปล่า ปูนา
ปูม้า ไม่ใช่หรอกน่าจะปูม้าแหละ
ข้างในจะมีวุ้นเส้นด้วย
ทำไมชิ้นสุดท้ายของไม้ใหญ่มากเลย
สองไม้อิ่มเลยก็เถอะ ลองเอาสองไม้นี่ ดูน้องค่อย
นะ เราจะไม่ให้เต็มชิ้นแบบพี่เกมเราจะแบ่งครึ่ง
นนท์ไม่เคยไปมั้งเยาวราชอะ กรุงเทพอะ
ไม่เคย It's no เลย อยู่ที่บ้านนอก
น่าสงสารจัง แล้วก็ไม่ชอบไปไกลด้วย ชอบอยู่แต่ในรูนี่
อยากเที่ยวนะแต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบเดินทาง
ก็ไม่ต้องไป อยู่แต่บ้าน
อยู่กับหมากับแมว
อยู่ก็ ฟ้ากับฝนอยู่บ้านนี่ วันก็หมกอยู่ในห้อง
ก็อยู่ นี่แหละ ธรรมดาของชอบ อยู่ในห้อง
ถ้ามันร้อนๆอ่ะมันจะอร่อยมากเลยนะ อันนี้มันเย็นเนาะ
ผมว่าร้อนมันจะใหญ่กว่านี้ มันจะฟูกว่านี้ผมว่า
มันฟูแล้วก็มันน่าจะนุ่มกว่านี้นะผู้ชมขนาดมันเย็นมันยังอร่อยขนาดนี้เลย เนื้อปูมันหวานอ่ะ
เขาทอดมาเหลืองหมดเลย สีเหลือง
ถ้านนทอดนะคุณผู้ชมดำปี
โอ้ รสชาโคอ่ะ
อย่าได้กินเลยอย่าได้กินดีเลย ให้มานั่งด้านหลังมานั่งเห็นไหมเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ให้ตัวหนึ่งก็อีกตัวนึงไม่ได้ให้ก็มองหน้าอีก
บาสดู
กินหมดเลยมานั้นน่ะ พี่ยอมละ
ปกติบ้านเรานะ ก็จะขายประมาณ3 ชิ้น1 ไม้ อันนี้แบบ คืบนึงอะ ยังใหญ่
งามเนาะ ไม้เดียวอิ่มจอดเลยไม้เดียว
แต่คนไม่กินเยอะแบบเราไม้เดียวพอ มันเยอะมาก น่าจะมาแข่งกัน
บ่ แข่งไปกับมีคนแพ้อยู่ดี
ไม้ใหญ่ๆ โอ้ย อย่าดีกว่า เดี๋ยวเพิ่งพูดดีกว่าใครยังไม่ได้แข่ง
ให้นนให้หมากิน บ้างดิโอ้โห นะ กินอย่างเดียวไม่ให้หมาเลย นั่งดู
ให้บ้าง แต่ว่ามัน
เอาละ
เวลาผมเดินมา มันไม่ค่อยร้องแต่พี่เกมมันร้องใส่ผมอะแปลกนะ
คนให้ไม่ร้อง
เออ มันไม่ร้อง
คนให้ไม่ตาม
ผมไม่ค่อยให้มันตามผม งงมาก
มันรู้ไงเพื่อนมันไง
<laughs> ขี่รถมานี่วิ่งมาหาละ
เก็บไปกินตอนคืน
มันเกิดเจ็บ
ตอนกลางคืนมันหิวคุณผู้ชม ครับ ตอนกลางคืนดึกๆไอ้หิวเพราะว่าเรากิน บ่ายไง
ใช่
2 บ่าย 3เนี่ย มันหิวแล้ว ข้าวเย็นเราไม่ได้กินไง
ผมกินนะผมกิน
พี่อ่ะ พี่ไม่กินแล้วข้าวเย็น
แต่ก็กินกลางคืนจริงๆ
แล้วไปกินกลางคืนนะคุณผู้ชมก่อนจะนอนอะไรเงี้ย3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ก็อาศัยที่มันเหลือเนี่ยกิน
โอ้
กับข้าวที่เหลืออะไรเงี้ย
จะกินอย่างนี้แหละ ไปกินกับข้าว ทำซีฟู้ด
ไปยำ ให้แนนยำให้เหมาะเลยนะ
น่าจะเข้าท่า
เบิกอะเอา
น้ำจิ้มนี่มันไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่
หน้ามีฟองสักปักเกอร์
ให้หมอให้หมอ
เด็ดเลยนะไปยำลาเข้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้จะพูดไงวะ